หน่วยใหญ่หน่วยงามบ่พี่น้อง ตาสะออนแตงโมเพิ่น แก่ก็งามยอดก็งามหน่วยก็ใหญ่ เย้ ยายอ้อย แตงโมพันล้านเพิ่นว่า ฉายาของเพิ่น ยายอ้อยแตงโมพันล้านเพิ่นว่า นี่ ปลูกแตงงามๆเลยเพิ่น ยายอ้อยฝีมือ ฝีมือระดับอาจารย์ โอ้ย คืนฝนตก มึงยอดแตง พื้นที่การปลูก พื้นที่การปลูก แตงเพิ่นงามใส่ได้อยู่พี่น้อง ถือว่างามพอสมควรอยู่ แตงหน้าฝน การดูแลรักษาก็ ยากแน่อยู่ดอกหน้าฝนเพราะว่า หน้าฝนก็ลังน้อยก็ว่าฝนตก ฝนตกมากก็การดูแลรักษาก็จะดูแลยาก แต่ว่าเพิ่นกับ ฝีฝีมือแล้วเนาะพี่น้องเนาะฝีมือแล้ว ฝีมือระดับอาจารย์แล้ว เพิ่นปลูกอะ มาหลายปีแล้ว หน่วยจั่งซี้ก็บ่ได้เอาไว้ดอกพี่น้องเพิ่นสิเก็บออก นี่มีตำหนิแบบนี้ อืม เก็บออก มีฮอยแมงมาลงบ่นี่ โอ้ นี่เบิ่งลักษณะหน่วยเพิ่นเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้ก็เอาออกเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า คนซื้อเพิ่นบ่ต้องการ เก็บออก เอาตัวหน่วยงามๆหน่วยซื่อๆตรงๆแบบนี้ หน่วยใดบ่งามบ่ตรงก็เก็บออก เอามาละนั่นหน่วยเก็บออก ไว้นั่นก่อนจั่งค่อยเอากุเอาถังมาใส่อู้หน่วยใหญ่หน่วยงามหน่วยยาวดี เบิ่ง งามตัวละพี่น้อง งามเสมอต้นเสมอปลาย เบิ่ง โอ้ย แต่ละหน่วยพี่น้องเอ้ยบ่ต่ำกว่าที่ห้าโล งาม เด้ งามงามพี่น้องงาม